สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาบ้า 5 เม็ด สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า พกยาบ้าหรือมียาบ้าไว้ในความครอบครอง5 เม็ด ตำรวจมาค้นดูปุ๊บ นะครับไม่สามารถจับเอาไปติดคุกได้ เพราะถือว่าคนนั้นไม่ใช่ผู้ต้องหาคือเป็นผู้ป่วยก็ต้องเอาไปรักษาเอาไปบำบัดรักษา นะครับ ฟังแล้วมันก็ดูดี นะครับว่ารายเล็กรายน้อยไม่ควรเอาไปติดคุกควรจะจับพวกรายใหญ่นะครับไปดูที่ต้นตอของการระบาดยาเสพติด พวกที่ขนย้าย หรือคนจำหน่ายนำเข้าส่งออกฟังเป็นเรื่องดี แต่ผมได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจ นะครับโดยเฉพาะตำรวจปปสนะฮะเมื่อวานนี้นั่งคุยกับผู้กำกับท่านหนึ่งเป็นผู้กำกับที่ทำงานด้านปราบปรามยาเสพติด FC ทนายคลายทุกข์ เขาบอกพี่เดครับ นะฮะฟังดูดีนะครับแต่คราวนี้ลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมติปล่อยให้พวกวัยรุ่น ปล่อยให้พวกเสพยาถือคนละ5 เม็ด ไปไหนมาไหนไม่มีความผิดเพราะเป็นผู้เสพ นะถ้ามันไปไหนมาไหนสมมติสัก10 คนอ่ะ5 เม็ดคูณ10ก็50 100 คนก็5ก็คูณเข้าไปก็เท่าไหร่500นะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้รัฐบาลจะเปิดผับถึงตี 4ไอ้พวกนี้ก็ไปเที่ยวผับก็พกกันคนละ5 เม็ดเพราะไม่มีความผิดใครเจอก็ขายใครเจอก็ขายนะคนละ5 เม็ด ไปกันสัก10 คนก็เท่าไหร่ละ50 เม็ดแล้ว100 คนก็เท่าไหร่อ่ะ1,000 คนเท่าไหร่ มันก็ขายกันเพลินเลยพอตำรวจเข้ามาตรวจค้นบอกเฮ้ยกูมีอยู่แค่5 เม็ดกูมีอยู่4 เม็ดไม่มีความผิด เพราะมันพกไป10 เม็ดมันขายไป5มันเหลือ5มันก็ไม่มีความผิด นะครับนะอันนี้คือเวลาตำรวจตรวจค้นมันก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้ อันนี้ก็เป็นช่องว่างที่ตำรวจเขาเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่อง รัฐบาลไปกำหนดเกี่ยวกับเรื่องปริมาณยาเสพติดหรือจำนวนเม็ดอันเนี้ยเขาเป็นห่วง นะครับถึงแม้ในแง่หลักการแล้วเนี่ย5 เม็ดมีไว้เพื่อเสพก็จริงแต่มันจะเป็นช่องทางให้ ไอ้พวกเสพยาจะกลายเป็นผู้ค้ารายย่อย แต่ถึงอย่างไรนะครับโดยหลักกฎหมายแล้วนะครับผมถามตำรวจแล้ว ครอบครองกี่เม็ดก็แล้วแต่แต่คุณมีพฤติการจำหน่ายคุณก็มีความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดตามกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับจุกรูจุกรู